ดาราการ์ตูน ดาราการ์ตูนวันนี้นางเอกคนสวยพี่แมท peeraneeja ขอเปิดตัวชายหนุ่มสุดที่รักว้าวว้าวว้าวหรือจะเป็นเรานะ <laughs> ไปดูกันเร็ว สวัสดีครับต่อยหอยรายงานตัวทุกวันพุธช่องสามบ่ายสามโมงห้าสิบห้านาทีในวาไรตี้การ์ตูนเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยดาราการ์ตูนเดือนธันวาคมแบบนี้ไม่มีวันไหนที่สำคัญเท่าวันพ่อแห่งชาติอีกแล้วพูดแล้วก็อยากกลับไปหอมคุณพ่อสักฟอดจังเลยแขกรับเชิญดาราสาวสวยของต่อยหอยวันนี้ก็รักคุณพ่อสุดหัวใจเหมือนกันครับแม้จะอยู่ไกลกันคนละทวีปแต่ก็ส่งความรักมาให้กันทุกวันเลยปะเราไปคุยกับเธอกันดีกว่าสนับสนุนโดยอร่อยจัดสิบสองประโยชน์ในกล่องเดียวไมโลแอคทีฟบี สวัสดีครับพี่แมท
สวัสดีค่ะต่อยหอย สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันพ่อปีนี้มีอะไรพิเศษให้คุณพ่อหรือเปล่าจ๊ะ
อุ๊ยไม่มีตังค์อะพี่แมทซื้ออะไรให้ดีอะยืมตังค์หน่อยดี
หืมนี่นะเป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยไม่ต้องซื้ออะไรให้คุณพ่อหรอกนะจ๊ะแค่เราทำตัวเป็นเด็กดีน่ารักเนี่ยคุณพ่อก็ปลื้มแล้วล่ะจ้ะ
ถามแต่เขาอะแล้วตัวเองล่ะมีอะไรให้คุณพ่อบ้างครับ
อ้าวมีสิก็พี่แมทนะอยากจะส่งการ์ตูนเนี่ยไปให้คุณพ่อดูที่ประเทศนอร์เวย์ไง
อยู่แถวไหนอะครับนอร์เวย์เนี่ยมีรถเมล์ผ่านไหมครับ
ไม่มีจ้าต้องนั่งเครื่องบินไปสิบเอ็ดชั่วโมงแน่
โอ้โหอยู่ไกลกันขนาดเนี้ยแล้วพี่แมทไม่คิดถึงคุณพ่อเหรอครับ
อืมเดี๋ยวนี้สบายจ้ะถ้าคิดถึงนะโทรไปกริ้งเดียวก็ได้คุยกันแล้วจ้ะแล้วก็ทุกปีพี่ก็จะบินไปหาคุณพ่อช่วงคริสต์มาสนะจ๊ะ
งั้นต่อยหอยจะวาดการ์ตูนให้พี่แมทอย่างสุดพลังเลยนะครับบอกป๊าป๊าพี่แมทด้วยว่าฝีมือต่อยหอยเองคนที่หล่อๆครับ
จ้าพ่อคนหล่ออ่ะพี่พร้อมที่จะแปลงร่างแล้วแปลงร่างพี่ให้สวยกว่าตัวจริงเลยนะ
โอเค let's go หนึ่ง สอง สามด้วยเวทมนต์แห่งดาราจงพาพี่แมทเข้าสู่โลกดาราการ์ตูนณบัดนี้โอมเพียง
โอ้ โอ้ว้าวว้าวว้าว
ซุปเปอร์ป้าป้า
เดี๋ยวใครมาเห็นอายเขา
ก็เธออยากบังคับให้ฉันต้องทำแบบนี้นี่ ฉันบอกก็ได้นะ
เอาสวยมากมาก
แต่ว่า
very beautiful โอ้เก่งมากมากลูกพ่อ เอาไม่ได้แล้ว อย่างนี้ต้องส่งไปให้พี่ป้านาอาปู่ย่าตายายอากงอาม่าดูสั้นหน่อยแล้ว Hello
ป๊าป๊าแมทเองค่ะ
โอ้ my sweetheart แมทลูกพ่อสบายดีไหมลูกทานข้าวหรือยังทำงานเหนื่อยไหมมีใครมาจีบหรือเปล่าวันนี้กลับกี่โมงแล้วแม่เป็นยังไงบ้างแล้วแล้วก็
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ แมทตอบป๊าป๊าไม่ทันแล้วค่ะเนี่ย
แหมก็ I love you นี่นะ
อ๋อป๊าป๊าค่ะละครแมท on air แล้วนะคะแมทติดงานอยู่ว่ะไม่ได้ดูเลยไม่รู้ออกมาเป็นไงบ้าง
อ๋อ พ่อส่งอีเมลไปให้ญาติดูเรียบร้อยแล้ว
ฮะป๊าป๊าดูละครแล้วเหรอแถมส่งให้ญาติดูอีกด้วยแหมไม่ค่อยเห่อเลยนะคะป๊าป๊า
เอ้า ก็มีลูกสาวสวยก็ต้องอวดสิ
เออเดี๋ยวแมทไปทำงานก่อนป๊าป๊าดูแลสุขภาพด้วยนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ
bye bye จุ๊บจุ๊บจ้า คิดถึงลูกจังเลย
เมื่อตอนก่อนจะเข้าฉากแม่เห็นคุยกับป้าอยู่นี่นาแล้วป้าทำอะไรอยู่ล่ะลูก
เราอยู่เมืองไทยยังไม่ได้ดูละครเลยแต่ป๊าป๊าได้ดูแล้วอะค่ะแม่แถมส่งต่อให้ญาติดูอีกต่างหากสุดยอดคุณพ่อจริงๆ
<laughs> ป้าเขาเบอร์ห้าบ้าเหอะลูกสาวตั้งแต่แมทยังเล็กๆแล้วล่ะรู้ไหมลูก
จริงเหรอคะ
Darling ตอนอาไปทำงานอยู่ต้องดูแลลูกแมทแทนไอนะ
ค่ะไม่ต้องห่วงหรอกค่ะคุณ
โอ้ไม่อยากไปโรงเรียนน่ะ
ไม่ได้นะจ๊ะเป็นนักเรียนแต่ไม่ยอมเรียนแล้วจะเอาความรู้มาจากไหนล่ะลูกไม่เอานะอย่างงอแงที่จ้าลูก
ค่ะ
ตั้งใจเรียนนะลูก
แมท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  ไปเล่นกันเถอะ
เล่นอะไรล่ะ
อ้าวกระโดดหนังยางไงกีฬาสุดคลาสสิก
เดี๋ยวหนังยางเนี่ยนะคลาสสิก เชยจะตายไปวัยรุ่น in trend อย่างเราต้องนี่เลยกิงก่องแก้ว
โอ้โห in trend มากไม่รู้ล่ะโดดหนังยางดีกว่านะ
กิงก่องแก้ว
หนังยาง
กิงก่องแก้วยะ
หนังยาง
โอ๊ยแค่เล่นแค่นี้ทำไมต้องทะเลาะกันเนี่ยน่าเบื่อชะมัดเลย ทำไมเพื่อนผู้หญิงต้องชอบทะเลาะกันนะเล่นคนเดียวดีกว่าสบายใจไม่ต้องทะเลาะกับใคร
หอยายแมทนี่ไปยืนเต้นแรงเต้นกาทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
<laughs> ฉันคือแม่มด ไม่นะอย่าทำอะไรฉัน
ตายแล้วลูกศิษย์ของฉันยืนพูดคนเดียวหัวเราะคนเดียวเป็นบ้าไปแล้วไม่ได้ไม่ได้ต้องแจ้งข่าว
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลต้องการคุยกับใครคะ
อ้าวเออสงสัยดิฉันจะโทรผิดนะคะงั้นแค่นี้นะคะ
เออเดี๋ยวสิคะแหมตกใจมากไปหน่อยนะคะเออคุณแม่น้องแมทใช่ไหมคะแย่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะมีอะไรเหรอคะ
ก็ลูกคุณแม่น่ะเป็นบ้าไปแล้ว
อ๋อนึกว่าอะไรก็ดีแล้วล่ะค่ะ ฮะเป็นบ้าเหรอคะ
<laughs> ฉันคือแม่มดอุ้ย ปล่อยหอยอย่าเบียดสิ
โอ้ยก็น้องเตี้ยครับคือน้องอยากเห็นบ้างว่าพี่แมทบ้าจริงเหรอ
โอ้ยแอบดูขนาดนี้ใครไม่ว่าบ้าก็แย่แล้ว
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณแม่พี่แมทมาโน่นแล้วครับ
ถ้างั้นหลบก่อนเร็วต่อยหอยหลบทางไหนดี
ไหนไหนคะคุณครูลูกดิฉันน่ะ
นั่นยังไงล่ะคะบ้าชัดๆเลยคุณดูสิคะ
อย่านะฉันกลัวไม่ อ่ากลัวแล้ว <laughs> นี่แน่
เฮ้ยฉันจะเป็นลม
อุ้ย ลูกก็บ้องคุณแม่ก็ยังจะมาเป็นลมอีกคุณครูจะทำยังไงดีล่ะคะเนี่ย
เฮ้ยสรุปว่าพี่แมทบ้าไปแล้วน่ากลัวจื๋ยจื๋ย
บ้าเหรอถ้าพี่เป็นบ้าแล้วจะมาเล่นละครได้ไงเล่า
แล้วทำไมไม่ไปเล่นกับเพื่อนๆล่ะครับ
อืมก็ไม่รู้สิตอนเด็กๆนะพี่ไม่ชอบเล่นกับผู้หญิงเลยอะรู้สึกว่ามันน่ารำคาญแล้วก็เวลาเล่นอะไรกันเนี่ยก็ชอบทะเลาะกันสู้เล่นกับเพื่อนผู้ชายก็ไม่ได้เนาะสนุกกว่าตั้งเยอะแล้วก็ไม่เรื่องมากด้วย
โดนเรียกผู้ปกครองอย่างนี้แล้วคุณพ่อจะว่ายังไงล่ะครับเนี่ย
อืมถ้าอยากรู้นะอย่างนั้นมาติดตามต่อช่วงหน้าดีมะแต่เอ๊ะตอนนี้ได้เวลาพิเศษของต่อยหอยแล้วนี่
อ่าใช่เลยครับช่วงเคล็ดลับเด็กฉลาดและแข็งแรงครับ พี่ไมโลว่าต่อยหอยผิวพรรณมีสุขภาพดีหรือเปล่าครับ
ดีสิ รู้ไหมครับว่าแร่ธาตุที่ช่วยให้ผิวหนังของเราอยู่ในสภาพปกติไม่แห้งหยาบกร้านหรือเป็นโรคผิวหนังอักเสบก็คือไนอาซินนั่นเอง และคุณพ่อคุณแม่สามารถเสริมไนอาซินให้กับลูกๆได้โดยการให้น้องๆทานข้าวกล้อง ไข่เนื้อสัตว์หรือเครื่องดื่มที่ให้คุณค่าของไนอาซินนะครับ
ดาราการ์ตูน